ไปป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราต่างมาฝ่าฟันพงที่ ปกพื้นถึงความป่าชัย หากใครเอามาย่ำยีต่อกรรมมามี ทุกคนที่พี่ตนอยู่เกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแต่เรามองมน ตากันยำเย็นยาเก็บน้ำทน เลือดของเราเก็บความ เกษตรของเราคงอยู่จะสู้ดำรงถือธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัย
มันไอ้คุณมันหาแพ้โดนแทงลึกหรือเปล่า ไม่ลึก ไม่ อ้าวทำไมล่ะ ตอนนี้น่าจะเกือบ70นะ
พูดไปพูดมาบอกโอเค
น้องเนี่ยเขาแปดได้
ไม่เป็นไรแล้วเขา
โอเคนี่คือจบคือยังไงเราก็
จะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลา เนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วัน ที่จำต้องจาก ต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืน และวันเอนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่
เปลี่ยนกูก็ตายแล้วแหละแดงเอ้ย
แล้วมึงไม่แก่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ป๋าแดง เฮ้ย หายดีแล้ว
โอ้โหหน้าชนบทมากนะชนบทมากนะ
แขกผู้มีเกียรติ และเพื่อนสิงห์ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ ทุ่งสิงห์ 3นะฮะก็มีเลี้ยงประจำปีของเราทุกปีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 นะครับ ครั้งที่แล้วครั้งที่ 10 อยู่ที่อุทัยธานีทุ่งสมอทอง ครั้งนี้ครั้งที่ 11 นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ศิษย์เก่าแล้วก็ สมาชิกผู้ร่วมงานหลายๆท่านนะครับ ที่มาช่วยกันงานนี้นะครับ ซึ่งปีนี้ จังหวัดสุพรรณนะครับขอรับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับ และตอนนี้ ในจังหวัดสุพรรณเนี่ยมันที่เราเห็นว่ามันอยู่ที่นี่น่าจะมีความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว เราสามารถพาครอบครัวพาเด็กๆนะครับ พา ญาติพี่น้องได้มาเที่ยว โดยเฉพาะบึงฉวากนะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะนะครับ และพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมีรถนะฮะรถไฟฟ้ามารับเราประมาณสัก9 โมงเช้าจะพาไปเที่ยวบึงฉวากไปดูปลานะครับ ถ้าใครตื่นเช้าๆนะครับ ก็ มา
ต้องขอบคุณนะครับ งานวันนี้เนี่ยเราเล่ร่อนกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็มาลงถึงวันนี้เรามีวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณ คนที่เป็นตัวตั้งตัวตี นะครับ ในการจัดงานครั้งนี้
ก่อนจากกัน
ต้องบอกว่ารุ่นเราเนี่ย
ขอ
ในไลน์ในกลุ่มเราเนี่ยพยายามจะลงหลายที่นะครับ
สัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกัน
นะลงนี้ลงนี้แต่ลงไหนดี มันก็ไม่ลงตัวนะมันก็ไม่ลงตัวนะ
ใหม่ โบกมืออำลา
สุดท้ายมันก็ไม่ลงตัว
สัญญาด้วยหัวใจ
นะก็มาลงตัวที่
เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
จังหวัดนี้จังหวัดสุพรรณ นะครับ เราก็มีเจ้าภาพ
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
หลักๆนะครับต้องบอกจากหลักๆก็คือ คุณดุษฎีหรือคุณเปี๊ยกนะครับ แล้วก็คุณธีระ
ด้วยความดี
นะไม่รู้ว่าสองคนเขาคุยกันยังไงนะครับ
นั้นฝัง
นะใครเป็นพระเอกใครเป็น
ตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง
พระรองก็ไม่รู้นะแต่สองคนเนี่ยเขาคุยยังไงไม่รู้บอกว่า
ตรึงประทับดวงใจ
เอามาลงสุพรรณ
วันนี้นะครับ มีผู้ลงทะเบียนนะฮะ
อย่าได้ลืมเลือน
57 58ท่าน
สัญญากันไว้อย่างไร
58 ท่าน แล้วมาผู้ร่วมงานประมาณเกือบ90
ขอให้เรามั่นคงจิตใจ
ท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติและลูกหลานครอบครัวนะครับ
ก้าวไกลสรรสร้างความ
ซึ่งตอนนี้เราก็พอใจแล้ว
ปกติเราอะพูดไม่เก่งเลยนะ แล้วเราก็ไม่ชอบขึ้นมายืนอะไรอยู่บนเนี้ จริงๆเลยนะนี่เพราะพวกเธอมา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา
แค่แบบไป
แต่
มา
เวลา
บ้าบอไปช่วย
ต้องพาให้เราจากกัน
ไม่ใช่เราเลยเพื่อนๆทั้งนั้นเลยและที่สำคัญที่สุดคือ
ไม่นานหรอกนะ
นะคนที่ไม่เคยมาก็มานะ
เราคงได้มาพบกัน
เรารู้สึก
ไม่
ยังไงไม่รู้อะ
มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฟังกาย
เธอมาตอนนี้เราก็แบบ
จะสุขจะทุกข์เพียงใด
เราไม่อยากให้ต้นงิ้วแล้วเพราะเธอก็มี
น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา
แต่ปกติต้นงิ้วอะทำอะไรเราไม่ได้
สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
เพราะเราอารมณ์เสียไปหมดแล้ว เราไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเราก็ขอขอบคุณพวกเธอมากๆเลยแล้วก็ แฟนเพื่อนแฟนพี่แฟนน้องอะไรเงี้ยแบบดีใจอะบอกไม่ถูกดีใจจริงๆนะ ที่จริงก็ บางครั้งอาจจะมันก็ขาดขาดตกหล่นๆนะ เราก็มามองดูนะ แต่ถ้าไม่เป็นโรคอะไรเยอะๆเราก็พอได้นะ ความดัน สอง สามแบบว่า ไม่ขึ้นแล้ว เราทำอะไร เราแก่แล้วนะแต่เราก็มีไฟอ่ะ แต่ที่เราพูดหัวโล้นเราไม่เคย เราร้อนมากเลยไฟอะแต่เราทนไปเรื่อยๆต่อนะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆผมดีใจที่สุดนะครับ จริงๆผมก็อยากจะไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกครั้งที่จัดงานนะครับแต่บางครั้งก็ไม่มีโอกาสที่จะไป แต่มาสุพรรณผมก็ แจ้งวาระเต็มที่แก้คือหนึ่งมีความสุขเหนื่อยก็มีความสุขนะครับยินดีรับเพื่อนทุกคนนะครับก็ผมก็ไม่มีอะไรก็ แค่นี้แหละครับมีความสุขที่สุดนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณท่านผอ.อำนวยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกที่มาร่วมงานคุณจำลองทองอุทิศนะครับแล้วก็เพื่อนอาจารย์
ก่อนจากกัน
สมชัยนะครับแล้วก็อาจารย์ที่มาจากด่านช้างนะครับมีเพื่อนๆถามว่าเหนื่อยไหม
ขอ สัญญา ฝากพระพัก
เหนื่อย
อาจนกว่าจะพบ
แต่วันนี้หายเหนื่อยแล้วครับ หายเหนื่อยเพราะเพื่อนมากัน
เลย
อิ่มหนำฝาคั่งจริงๆนะครับ
โบกมืออำลา
คือคุณอาคมเปี่ยมบัญชา
สัญญาด้วยหัวใจ
นั่งเครื่องจากลอนดอนมา
เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
12 ชั่วโมง บอกมางานนี้โดยเฉพาะครับคุณอาคมครับ
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
เอาโอเคครับช่วย 5,000 บาทครับผม ครับ
ด้วยความดี
นอกจากนี้นะครับเราจะได้รับความ
นั้นฝังตรึง
อำนวยความสะดวก จากพี่ๆก็ขอขอบคุณเจ๊งิ้วเจ้าของสถานที่นะครับที่มา
จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ
ทำกับข้าวอร่อยๆให้เราทานวันนี้นะครับแล้วก็พี่ที่คุณเสนียเชิญมานะครับที่สำนักงานแล้วก็
อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร
ได้มาร่วมกับเราวันนี้นะครับ
ขอให้
สิ่ง
มั่นคงจิตใจ
งานวันคืนนี้นะครับ
ก้าวไปเสริมสร้างความ
ผมในฐานะตัวแทนเนี่ย ถ้าหากมีเรื่องที่มันขาดตกบกพร่องบ้าง ทางคณะผู้จัดขอรับไว้แต่ถ้า จัดแล้วเพื่อนมีความสุข เพื่อนมีสิ่งที่ดีๆกลับไป ผมก็ขอขอบคุณมากครับที่เพื่อนได้รับสิ่งนั้นกลับไปครับนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับงานนี้
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา
ถามว่า เปียกจัดคนเดียวได้ไหมธีระจัดคนเดียวได้ไหมคุณเสนียจัดคนเดียวได้ไหมไม่ได้
แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน
มันก็ต้องมีทีม ผมขอปรบมือให้กับคุณวิทูลเจริญบวรศักดิ์ด้วยครับอันนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงครับ
ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่
ผมขอปรบมือให้คุณสิริพรด้วยครับน้องแอด
มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา
น้องแอด ทีแรกผมรักกับเบนอยู่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจมารักแอดแล้ว
หากแผ่นดิน
ประ
ไม่ฟังกาย
กาศ อีกเรื่องหนึ่ง
จะสุขจะทุกข์เพียงใด
ขอขอบคุณตากล้องครับคุณ kittipong ngamjing ครับ
น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า
อาจารย์ต้องครับ
รอยรักดวงใจ
ครับ
มั่นในคำสัญญา
แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายท่านให้กำลังใจ
สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา
นะครับให้ความร่วมมือหลายๆเรื่อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5นะครับที่ผมจัดงาน
นี่คือสัญญาของเรา
ครั้งที่5ที่เดินทางมาบึงฉวากตั้งแต่ก่อนจัดงานมาดูสถานที่มาตกลงเรื่องอาหารมาดูเวทีอะไรต่างๆครั้งนี้คือครั้งที่5ที่มา การสิ่งใดถ้าเราได้ทุ่มเทได้กระทำแล้วสิ่งที่ออกมาผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะสำหรับเรื่องการจัดงานเลี้ยงรุ่นนะครับ นี้ ท้ายที่สุดนี้นะครับ
ไปป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราต่างมาฝ่าฟันพงที่ ปกฟื้นคืนความป่าชัย หากใครเอามาย่ำยีก่อกรรมมา มี ทุกคนที่ที่ตนอยู่เกษตรครั้งก่อนย แค้น ตอบแทนแต่เรามองมน ตากำยำเย็นยาเก็บน้ำทน เลือดของเราเข้มข้น สร้างจนเสียร้อนใจให้เกษตรของเราคงอยู่จะสู้ดำรงถือธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา พวกเราเราล่างแทนให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรต่อคงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไป ทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่น รักแดนถิ่นของไทย
ครับ โอเคครับ
วันทองคนดีคู่ชีวิตคุณแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานเล่าลือทั่วแดน ไปไม้แจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ ต่ำตามดูไทยต้องนำลำแค้น
ผมในฐานะผู้จัดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และครั้งต่อไปมีการจัดครั้งหน้าก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับได้ไปร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในนามของผู้จัดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับและขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพทุกท่านขอบพระคุณมากครับ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจาก ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา แผ่นดิน ไม่ฝังใจ จะสุขจะทุกข์เพียงใด เพราะกายยังสู้กันมา ใครรักคนใด มันใน ทำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของ